วันนี้ขอเสนอ สื่อธรรมมือเพื่อน้องตอน หน้าที่และมารยาทชาวพุทธ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้กราบพระรัตนตรัย ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หมายถึง การที่ให้อวัยวะทั้งห้า คือ เข่าทั้งสอง มือและข้อศอกทั้งสอง และหน้าผากจรดพื้น การกราบมีสามจังหวะ และจะต้องนั่งอยู่ในท่าเตรียมกราบ ท่าเตรียมกราบ ชาย ท่าเทพบุตร นั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง หญิง ท่าเทพธิดา นั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง ท่ากราบ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก ปลายนิ้วชิดกัน เบนมือออกเล็กน้อย ไม่กางศอก จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบหน้าผาก จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือลงกราบ ให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน มือคว่ำ ห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่า ราบไปกับพื้น หลังไม่โกง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โกง ทำสามจังหวะให้ครบสามครั้ง แล้วยกมือขึ้นจบ ในระดับของการไหว้พระโดยให้ปลายนิ้วชี้ จรดหน้าผาก แล้วปล่อยมือลง การกราบไม่ควรให้ช้าหรือเร็วเกินไป